จังหวัดสงขลาขับเคลื่อนความพร้อมในการเปิดรับนักท่องเที่ยว โดยมีการประเมินความพร้อมของจังหวัด และจัดทำมาตรฐานในการเปิดรับนักท่องเที่ยว จัดตั้งศูนย์ Command Center เพื่อรองรับแผนเผชิญเหตุในกรณีการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 โดยจังหวัดสงขลาได้รับการกำหนดให้เป็นพื้นที่นำร่องการท่องเที่ยวระยะที่ 2 ในวันที่ 1-31 ธันวาคม 2564 ตามมาตรการ COVID Free Setting จำนวน 3 อำเภอ ได้แก่อำเภอหาดใหญ่ อำเภอสะเดา และอำเภอเมือง สำหรับความพร้อมในการเปิดพื้นที่การท่องเที่ยวจังหวัดสงขลา ด้านการฉีดวัคซีน เป้าหมายทั้งหมด 1,487,320 ราย ฉีดวัคซีนแล้วคิดเป็นร้อยละ 70.76 นอกจากนี้ สาธารณสุขจังหวัดสงขลา ตั้งเป้าเร่งฉีดวัคซีนเข็ม 2 ให้ชาวสงขลาให้ได้ร้อยละ 80 ภายในต้นเดือนธันวาคมนี้ เพื่อรองรับการเปิดเมือง รวมทั้งได้แต่งตั้งคณะกรรมการและคณะทำงาน ในการขับเคลื่อนการเตรียมความพร้อมเปิดพื้นที่ เพื่อบริหารจัดการ ดำเนินการและกำกับติดตาม การเตรียมความพร้อมในการเปิดการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา รวมถึงการจัดคลินิกชาสัญจร เตรียมความพร้อมด้านการแพทย์ สาธารณสุข และความพร้อมของสถานประกอบการ ให้ได้รับตราสัญลักษณ์ชาพลัส และไทยสต็อปโควิด นอกจากนี้ได้พิจารณาการจัดทำข้อกำหนดกลางมาตรฐานขั้นตอนการปฏิบัติหรือ SOP ได้แก่ 1. ประชากรจังหวัดสงขลามีการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 ประชากรกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มเปราะบาง มีการฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มแล้วไม่น้อยกว่าร้อยละ 80 2. สถานประกอบการผ่านมาตรฐานชาพลัส ไทยสต็อปโควิด และ COVID Free Setting มากกว่าร้อยละ 70 3. อัตราการติดเชื้อเฉลี่ยรายสัปดาห์ไม่เกิน 20 คนต่อแสนประชากร 4. สถานการณ์เตียงของโรงพยาบาล โดยเตียงสีเหลืองและสีแดง ควรมีอัตราครองเตียงไม่เกินร้อยละ 80 มีการเตรียมความพร้อมของโรงแรม State Quarantine และ Hospitel นอกจากนี้ยังต้องมีการจัดทำประชาพิจารณ์ เพื่อสร้างการรับรู้ให้ประชาชนในพื้นที่ เกี่ยวกับการเปิดการท่องเที่ยว รวมทั้งจัดทำแผนการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนสถานประกอบการเข้ารับการประเมินมาตรฐานชาอีกด้วย